โอเคครับ สรุปตกลงผ่านครับ เครื่องนี้ลองมาตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 3 โมงนะฮะ ลองมาหลายชั่วโมงมากครับ ครับ โตชิบ้า รุ่น 32 HV10T อาการเสีย เปิดตอนแรกปกติสัก 30 นาทีหรือชั่วโมง จะมีแถบสีเขียวรบกวนนะฮะ ตามที่เสนอไปใน part 1นะฮะ ยี่ห้อโตชิบ้านะฮะ
ตัวจริงจัดการผมเสีย ผู้ใช้ 99%พึงพอใจ
ส่วน
Total Repair 5 มี Alkane 1000
เส้นด้านล่างก็ไม่จำเป็นนะ เพราะอยู่ในแถบล่างฮะ นิดเดียวมีเส้นแก้ไม่หายอยู่ด้านช่วงล่างนะฮะ ส่วนอื่นก็งานออกมาก็ 99% นะฮะ ชัดปกติ ซ่อมจอนะครับ แต่มีการโม IC Chip on Film นิดหน่อยนะฮะ เพราะรุ่นนี้ถ้าทำงาน chip on film จะร้อน
ใหม่ Breeze Excel
ร้อนมากๆจะเกิดอาการเสียฟ้องขึ้นมานะฮะ
ที่บอกไปอาจทำให้การเกิดไฟเป็นเรื่องใหญ่ แต่ปลายนี้ต่างออกไปใหม่ออร่าบลูอัลตร้าคลีนผลภายใน
โอเคนะครับ
2
ปิดงานครับ
เท่าเอ็กเซล